หนีหมดเลยอย่างเงี้ย เป็นหมูนะครับเป็นหมูนะครับตื่นมาเป็นหมูนะครับ เป็นหมูนะครับ
ย่างเล่นน้ำมันเวียกงานบ่หูจักสร้างแต่ดอกเราประจำที่พ่ออีแม่เพิ่นว่า
เป็นหมูนะครับไม่ใช่พิษอย่างเดียวมึงไม่ได้ แซกแซกแซก
ในตำแหน่งสาวซาชายาผู้สาวไทยบ้านหน้าที่ประจำคือกำข้อขวดเหล้าขาวต้องขอเหล้าเหล้าเสื้อกันหนาวกางเกงขาสั้น
แซกไอ้แซกไอ้ แซกเอาแซกหนี แซกวับหนี
ที่มันเป็นแบบนั้นก็คือคนใจดำที่มา บ่ต้องเข้ามาไกลถ้าไอ้มักแค่เพียงหน้าตา คอยสิขอบอกว่าอีสาวซาสิบ่ลงจาก
สวย นินใหม่เหรอนินใหม่เหรออยากเล่นเหรอ
เห็นว่าน้องเป็นผู้หญิงเหล่าขาวแต่สาวลาวก็ฮักจริงน้องบ่เคยสิทิ้งสิฟังผู้ใดก่อนเด้
นินใหม่เหรอ โอ้โหบอยสิงเสียบ เออสวยพิษไว้ดิเออพิษแรงอยู่แล้วพิษเลย
ถือแต่ขวดเหล้าขาวยามเมาก็ไปหาเพบ่ได้มาแค่เที่ยวเตะตามภาษาคนโสด
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โสดมาดนแล้วเด้น้อเฮามีแต่เราที่เป็นฮักแท้
เออไหนบอยอยู่ไหน
อยากมีคนมาคอยดูแลมาคอย
เหยียบ
take care มายืนข้างใจ
ไอ้ไอ้แซกแซก
อยากไปใจมาหับมาส่งบอกตามตรงไปได้แค่ฝันอยากแต่งงานกับคนที่รักกันได้และถือใจ
เออสวย ไอ้แซกไอ้แซกไอ้แซก โอ้โหแล้วมีละขึ้นมันไม่ฟื้นวะ
อีพ่ออีแม่อยู่เฮือน
ล้มล้มดิ โอ้โหทำไม่ได้อะ
เห็นว่าน้องเป็นผู้หญิงเหล่าขาวแต่สาวลาวก็ฮักจริงน้องบ่เคยสิทิ้งสิวางผู้ใดก่อนเด้
เอาพิษไอ้แสกดิ โอ้โหไม่ได้
ถือแต่ขวดเหล้าขาวยามเมาก็ไปหาเพบ่ได้มาแค่เที่ยวเตะตามภาษาคนโสด
แก้พิษมาแก้พิษมาแก้พิษ
โสดมาดนแล้วเด้น้อเฮามีแต่เราที่เป็นฮักแท้
ลุมไว้ลุมไว้กดไว้กดไว้
อยากมีคนมาคอยดูแลมาคอย take care มายืนข้างใจ
เออกดไว้
อยากไปใส่มาหับมาส่งบอกตามตรงไปได้แค่ฝันอยากแต่งงานกับคนที่รักกันได้และถูกใจอีพ่ออีแม่อยู่เฮือนโสดมาดนแล้วเด้น้อเฮามีแต่เราที่เป็นฮักแท้อยากมีคนมาคอยดูแลมาคอย
กดมันไว้กดมันไว้ กดมันไว้กดไว้ กดมันไว้ เออ ตายละหนี
take care มายืนข้างใจอยากไปใส่มาหับมาส่งบอกตามตรงไปได้แค่ฝันอยากแต่งงานกับคนที่รักกันได้และถูกใจ อีพ่ออีแม่อยู่เฮือน
ไหนบอยบอยไหนเอาไม่อยู่ละไปหมดละ
อยากให้อายมาซอยสาวซาลงคา
ไหน ลงลง ลง ยิงละยิงละตายละ อยู่ใกล้เลย ทับนั่งทับมันนั่งทับมันนั่งทับมัน นั่งทับมันดิไม่โดนไม่โดนไม่โดน เก๊กหมดว่ะเดี๋ยวไปเก๊กอ่ะ ลองมีบัฟธนูหรือเปล่า มันขอบัฟธนูอยู่นะ
ทุกเวลาก็สิฮู้ดอกว่ามันสิจบจังใด ฮู้ก็ฮู้อยู่ว่ามันเป็นคนเจ้าชู้อายก็ยังฮักเขาอยู่น้องละงึดหัวใจ
อะ
ซัวซัวพันแห่งมักคือไปมักพี่บาเบิดใจน้องนี่งามพอตายบ่พอได้แก่เลยบ่แลนน้ำเขาบ่ปานเล็กน้อยให้ไปซื้อไอติมให้น้ำเขาจนตาพี่น้องเก็บขึ้นที่ตากับมันเสียมตาตัวมันตาก็สิบอกคืน
มาเมืองอะ เดี๋ยวบัฟให้ มายังมาเมืองยัง
ปล่อยเข้าไปโลดซะ
มาเมืองดิ ใช่ไหมไหน
อย่าไปเสียดายหักห่างๆหลุดลอยไปคือแน่ใจอย่าไปเสียเวลาบ่ฮักก็คงบ่ตายแค่เสียใจที่เขาใจละฟาดความเจ็บเด็ดทิ้งเข้าไปยังหายใจ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปบัฟ
ตำนี้บ่พอตาย น้องก็ว่าแล้วตัวคนสัวสัวคือมันบ่ดี งามก็บ่งามพอดีเฮ็ดทีวีปานขี้เสียมไข่ อายบ่ต้องไปสนฮักจนจนกับน้องก็ได้ถึงหน้าตาสิบ่ดีปานใดแต่หัวใจฮักอายอีหลีแลนน้ำเขาบ่ปานเล็กน้อยให้ไปซื้อไอติมให้น้ำเขาจนตาเป็นน้ำเก็บขึ้นที่ตากับมันเสียมตาตัวมันตาก็สิบ่คืนมา
โดนใครตีวะ
ปล่อยเข้าไปโลดซะอย่าไปเสียดายหักห่างห่างหลุดลอยไปคือแน่ใจอย่าไปเสียเวลาบ่ฮักก็คงบ่ตายแค่เสียใจที่เขาใจละฟาดความเจ็บเด็ดทิ้งเข้าไปยังหายใจ
เมื่อกี้ละ เออ อยู่ใกล้ๆหน่อยดิ วิ่งไปไหนแล้ว
ตำนี้บ่พอ
ผมก็บัฟให้ไม่ได้อย่างเงี้ย อะไร
แล
อะไรขัดหัวขัดตา
น้ำเขาบ่ปานเล็กน้อยให้ไปซื้อไอติมให้น้ำเขาจนตาพี่น้องเก็บขึ้นที่ตากับมันเสียมตาโตกันตาก็สิบอกคืนมา ปล่อยเข้าไปโลดซะอย่าไปเสียดายหักห่างห่างหลุดลอยไปคือแน่ใจอย่าไปเสียเวลาบ่ฮักก็คงบ่ตายแค่เสียใจที่เขาใจละฟาดความเจ็บเด็ดทิ้งเข้าไปหายใจ
หึ
ปล่อยเข้าไปโลดซะอย่าไปเสียดายหักห่างห่างหลุดลอยไปคือแน่ใจอย่าไปเสียเวลาบ่ฮักก็คงบ่ตายแค่เสียใจที่เขาใจละฟาดความเจ็บเด็ดทิ้งเข้าไปยังหายใจ
ไม่เปลี่ยนอันเดิมน่ะ
ตำนี้บ่พอตาย
ยิงอยู่ยิง ไอ้บอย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  ปล่อยปล่อยมันวิ่งก็ปล่อยมันวิ่งไป วิ่งก็วิ่งเลย จะยากอะไรล่ะ เออ จะไปยากอะไรล่ะบอย มันวิ่งทำได้เท่านั้นแหละบอยอะ โอ้โหมาถึงพิษจะจะเลยนะ ล็อกมาดิล็อกขาทวันมาดิโอ้โหพวกมึง ไม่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 ไอออกซิเจนออกซิเจนออกซิไดออกซิได ออกซิไดเซอร์ เอาลุกสิลุกสิลุกสิเอาลุกลุกลุก เอาลุก ลุก เอ้ยแซงแซง โอ้ยแซงแซงกิ้งผม เอ้ยแซงกิ้งผม ลงเหรอเถาวันอะเถาวันเหรอ เออเดี๋ยวเอาสิเอาสิ วิ่งหนีอะวิ่งหนีไปบนเขาเนี่ย ไปช่วยใครอีก ไปช่วยใครไอ้ดูหมีอยู่นี่ไม่เหรอ นี่ไง
ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันยาวยวนจิตใจ คนที่มันช่ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักไอ้คำว่ารักใครๆต่อใครโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทันทีโสดจริงหรือเราที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
นี่ดินินดีห้าล้านมึงทำอะไรได้วะ ไอ้ถั่วงอกมาอีกมึงมาแจกอีก เฮ้ยใบเออสวย รอรอรอ ถอยไงล่ะโดนเถาวันอยู่ บอกว่าโดนเถาวันอยู่
ใน
ถอยไงล่ะ
แสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันยาวยวนจิตใจ คนที่มันช่ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักไอ้คำว่ารักที่ใครต่อใคร
วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่งครับผม ผมวิ่งครับ อาจารย์เถาวันครับปล่อยมันวิ่งเถาวันนะ
โสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทันที
ตายบอย
หลอกที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที ว่าถ้า
ว่าปล่อยมันทำอะไรไม่ได้มันจะตีบอสได้ไงล่ะ
เพียงแค่เหงาไม่ใช่
มันไม่ได้ตีบอสมันมันไม่มีทางหรอก
รักเราทัน
ไอ้บอยบอย
โสดจริงหรือหลอกที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
ไอ้แตกไอ้แตก โอ้โหสวยไอ้แตกตีบอสว่ะ เก็บไอ้แตกอะ
ใจคนเราวันที่เขาเคลียร์ทิ้งใครจะยิ้มได้โปรดบอกฉันที มีแค่ใจที่รักเขามาหลายปีเจ็บอีหลีมีแต่กินน้ำตา
แตกเก็บตีบอสเหรอไม่ได้นะ
ว่ารักนั้นมีค่า
ทำบอยไปไหนบอยไปไหน
ให้หยดน้ำตาให้มาช้ำ ทำได้เพียงแหลกให้เมาเมาเมาให้ลืมเขาผู้เบาที่ทิ้งไป เมาจนเซกันย้อนอายมันหลายใจคือ
โอ้ยบอยพิษทั้งห้ามันสามแล้วเนี่ย
เจ้ามีบอ
เยอะอยู่
เพลงอกหักดังๆแล้วสาดดีกรีลงคอคือจบง่ายแค่อีพอ
ตีบอสตีบอสตีบอส
ใจ นั่งอยู่ศาลาพร้อมกับหมาตัวหนึ่งคำซึ้งพร้อมกับ
นี่เอาหัวมาที่เราก็จบแล้วเนี่ยไอ้บอยทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไอ้บ่ฮักก็สร้างก็สร้างแม่
ตีบอสเลยตีบอสเลย
มือนี้ขอเมาให้พอ พอให้ลืมเขา
บอกมิราเคิลขอตี้ไปดิ
ใจหักที่ตายกับไปน้ำเขากินยาแทนเขามา
ไม่เป็นไรตีไปแล้ว ไม่ต้องสนใจแล้วมันได้อะไรไม่ต้อง
อย่าให้ความหวังแล้วนี้
เอาเหรอเออผมก็ได้อยู่นะเฮ้ยบอยสิงบอยสิงบอยสิง บอยสิงมันบอยสิงมัน
ศาลาคนเมาชาวบ้านตั้งให้คือคิงหลายเมื่อใจมันห่าง
เออโดนด้วยตีบอสด้วย
ขันมัดเขาหลายใส่หัวไปโลดแค่เป็นโสดของบ้าจึงตาย
บอยสิงบอยสิงนะลูกบอยสิงนะลูก
และพัดใจ
ออกวงเลยเหรอบอยสิง
ศาลาคนเมา
ตีบอสไปด้วยตีมันไปด้วย
นั่งอยู่ศาลาพร้อมกับหมาตัวหนึ่งคำซึ้งพร้อมกับกินเบียร์ลงคอ ไอ้บ่ฮักก็สร้างก็สร้างแม่มันทอมือนี้ขอเมาให้พอ
เอาไอออกซิไดเซอร์ไปเก็บเวลเหรอ ไปตีมอนร้อยหกห้า
ที่เป็นคนเมาเพราะเจ้า
เออไม่รู้ว่ะเดี๋ยวต้องไปเก็บมันก่อน
ไปน้ำเขากินยาแทนเขามาหลายปี บ่ฮักกับ
ไม่รู้มันเดี๋ยวเอาคลิปไปลงบ้างดิรับของ
นี้เสียหลักใส่หาดีกี มีแฟนหลายใจ ศาลาคนเมาชาวบ้านตั้งให้คือคิงหลายเมื่อใจมันห่าง
ดูอะไร
เมาให้ลืมผู้เบาที่เขานอกใจ
แล้วกินอิ่มป่ะ
เขาหลายใส่หัวไปโลดแค่เป็นโสดของบ้าจึงตายคืนนี้ยาวๆกันไป
อ๋อ
และพัดใจ อยู่ศาลาคนเมา
ฮะ มันดัง นะ หึ ไอ้แซกไอ้แซกไอ้แซก ไอ้แซกไอ้แซก
นี่นี่มันก็นานนานแสนนานจนจำไม่ได้เลย เธออยู่สวยอยู่เต็มเธอยังคงยังเข้มเหมือนเดิม
โอ้โหโดนไอ้แซกยิง
อยาก
ไอ้แซกไอ้แซกไอ้แซก
ว่าเธอมีแฟน
นี่อยู่เนี่ยอยู่ต้นไม้ร้อยห้าเอ็ดอ่ะ โอ้โหแม่งสู้ไม่ได้ว่ะ ใส่กดช็อกไว้ไอ้แซก
นมโตขึ้นเป็น
มันไปหาแล้วไปหาแล้วไปหาไปหาแล้วนี่นี่อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังโดนลุมอยู่แซกโดนลุมอยู่
เคยแอบจดแอบจำ
โดนลุม
นั้นยังอยู่มปลาย
ยิงก่อนยิงยิงยิงบอสก่อนยิงบอสก่อนยิงบอสก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งสนใจมันมากยิงบอสก่อนเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
เธอไม่ติดเธอไม่มองเธอไม่เลี้ยวเธอไม่แล
ยิงบอสก่อน
มีใครหรือยังไม่มีใคร
ยิงบอสก่อน
ถึง
ตีมันก่อน
ทำไม
ตีมันก่อนสวย สวย อ่ะบอสตายแล้วเหรอ
มันก็นานนานแสนนานจนจำไม่ได้
โดนดีบอย
เธออยู่สวยอยู่เต็มเธอยังคงยังเข้มเหมือนเดิม
อืม เดี๋ยวมันได้บอสแล้วมันจะฮากว่านี้นะบอกว่าก่อน
จะถามว่าเธอมีแฟนแล้วหรือยังนะ
มามาช่วยตีบอสก่อน
ไม่เจอกันนานนม
มาเร็วเร็ว มันคิวพวกมันมาเยอะแล้วเนี่ยแล้วมันตีบอสอยู่เนี่ยมาดิ
โอ้และน้องน้องเอ๋ย
มันตีบอสอยู่เนี่ยมาตี
ฉันเองก็เคยแอบจดแอบจำเมื่อตอนเรานั้นยังอยู่มปลาย
ยิงไอ้แสกด้วยยิงไอ้แสกด้วย
เธอไม่รักเธอไม่มองฉันเลยที่เธอไม่ติดเธอ
มันตีบอสอยู่เนี่ยมันตีบอสอยู่ตีบอสด้วยตีบอสตีบอส
เธอไม่มีใครหรือยังไม่มีใคร
ยิงบอสอยู่ไอ้แสกเออเก็บไอ้แสกด้วยเก็บไอ้แสกด้วย หัวมันอยู่ที่พวกมันนะ
เธอดูดีทุกอย่างรู้ไหม
ใครได้วะ ใครได้วะเนี่ย
วันไหว
น่าจะคิวนั่นนะ
เธอยังโสดยังซิงอยู่ใช่ไหม
ฮะ อ๋อพวกพวกพวกคิวนอนได้ คิวนอนได้คิวนอนได้
นานนมโตขึ้นเป็นกองโอ้และน้อง
อ้าวเราได้เหรอ
เอ๋ยที่รัก
เก็บได้เฉยเลยเออเนี่ยเก็บได้เฉยเลย
จดแอบจำเมื่อ
เออไม่รู้อะเก็บได้เฉยเอ้ยยิงไอ้แตกดิโอ้โห
เธอไม่ติดเธอไม่รักเธอไม่มอง
จะเก็บของให้เนี่ย
เธอไม่ติดเธอไม่มองเธอไม่
โอ้โหบอกว่าตีไอ้แตกก่อน
หรือยังไม่มีใครจะรอยถึงสามสิบอยู่ทำ
อ่าได้ของด้วย
โอ้ละนา ไม่เจอกันนานนมโต
อีกนิดเดียวดีเต็มแล้วเนี่ย ได้คัมภีร์แมยูจินกับพิน ได้ป้ายไม่รวมตี้เองบอกดิ